ขอขอบคุณ True ห้า จี ใครๆก็ใช้ True เพราะชีวิตอัจฉริยะที่เร็วแรงกว่า และสิทธิพิเศษที่เหนือกว่า
ท็อปณฐกรขอสู้คดีไม่ยอมคู่กรณีอ้างทำร้ายร่างกาย
บุ๋มปนัดดาแจ้งความด่วนหลังถูกชายปริศนาบุกบ้าน
จัสติน บีเบอร์พาอัลบั้มใหม่ทุบหลายสถิติบิลบอร์ด
เปิดรายได้สี่ค่ายเพลงใหญ่เกาหลีใต้ค่ายไหนกำไรขาดทุนปีที่แล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่ Entertainment Day ค่ะ
ใช่แล้วนะคะ วันนี้อยู่กับนิวแล้วก็พี่ปูเป้นั่นเอง แล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่องทางต่างๆของพวกเราด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ทุกช่องโซเชียลมีเดียเลยก็ว่าได้
ครบเวอร์
นะคะ ในเดือนนี้ค่ะเมษายน
ค่ะ
True Visions ของเรานะคะ ก็ไม่พลาดที่จะนำภาพความประทับใจของงานประกาศรางวัล Oscar ซึ่งเราจะได้ลิขสิทธิ์นะคะ มาถ่ายทอดให้คุณได้ชมสดๆ แต่ก่อนที่จะถึงงานในวันนั้นเนี่ย เราก็มีปาร์ตี้ เรียกได้ว่าโอ้โห คนในวงการบันเทิงผู้คร่ำวอดในเรื่องของภาพยนตร์มาร่วมงานกันเพียบเลยค่ะ บรรยากาศสุดคึกคักเลยนะคะสำหรับงาน Oscars Party Colourfool Night โดย True เป็นผู้สนับสนุนภายในงานก็ได้รับเกียรติจากคุณกิติมารัตนแสงเสถียรผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดสื่อสารการตลาดบริษัท True Corporation จำกัดมหาชน และคุณนันทิยาอังคณาการ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารความสุขและความสัมพันธ์ลูกค้า บริษัท True Digital Group จำกัด เดินทางมาร่วมงานด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีนักแสดงหนุ่มคู่จิ้นสุดฮอตอย่างเอิร์ธพิรพัฒน์และก็มิกสหภาพ นักแสดงหนุ่มท็อปณฐกร รวมถึงคุณเอิร์ธออสการ์นักวิจารณ์ภาพยนตร์และแฟนพันธ์แท้รางวัล Oscar ร่วมเดินพรมแดงสุดยิ่งใหญ่อีกด้วยนะคะนอกจากนี้ True Visions นั้นก็ยังเอาใจคอหนังเทศอย่างต่อเนื่อง โดยการคว้าลิขสิทธิ์งานประกาศผลรางวัล Oscar หรือ Academy Awards ครั้งที่ เก้าสิบสาม มาให้สมาชิก True Visions ได้รับชมกันแบบ Exclusive ที่เดียวในประเทศไทยอีกด้วยค่ะ
ก็สำหรับ Oscar นะคะเรารู้กันอยู่แล้วว่าทุกๆ ปีเนี่ยเราจะมีการประกาศผลรางวัล Oscar แบบสดๆ เฉพาะที่ True Vision นะคะปีนี้ก็เช่นเดียวกัน เราก็เป็นที่เดียวอีกที่ถ่ายทอดสดนะคะ ที่ช่อง True Film เอช ดี หมายเลข สองสองสอง วันที่ ยี่สิบหก เมษายนนะคะ ใครที่อยากดูเนี่ยเปิดไปได้เลย สองสองสอง เลขจำง่ายๆนะคะ คราวนี้เนี่ยมันก็เป็นอีกปีหนึ่งที่เราได้จับมือร่วมกับเมเจอร์มีกิจกรรมดีๆให้กับลูกค้าเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งในครั้งนี้เนี่ย ทางเมเจอร์เนี่ยนอกเหนือจากเขาจะมีหนัง Oscar ในปีล่าสุดหนังใหม่ๆที่น่าสนใจมาอยู่ในโรงภาพยนตร์เขาแล้วเนี่ยเขาจะนำตั๋วภาพยนตร์เนี่ยมาเล่นกับเราด้วยแปลว่าลูกค้าที่เป็นลูกค้า True ทั้ง True Vision รวมถึงทั้ง True ไอ ดี True Move H หรือ True Online เนี่ยก็สามารถที่จะมีโอกาสได้ตั๋วชมภาพยนตร์ฟรีนอกเหนือจากที่จะสนุกสนานเพลิดเพลินกับหนังใหม่ๆหนังดังๆที่เข้าชิงรางวัล Oscar บนหน้าจอ True Vision แล้วก็สามารถที่จะลุ้นได้ตั๋วตลอดทั้งปีเลย
ขอเชิญชวนนะคะลูกค้า Black Card นะคะ สิบห้า คู่นะคะ เข้ามาชมฟรีนะคะสำหรับวันนี้นะคะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ Privilege นะคะสำหรับลูกค้า Black กับ Red ซื้อในราคาเพียงราคาเดียวนะคะคือ เก้าสิบเก้า บาท แล้วก็บัตรที่เป็น Blue Green White นะคะ ซื้อในราคา หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะคะ ขอเชิญชวนทุกคนค่ะ
กับเมเจอร์
ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับมา
ครับ
ร่วมดูหนัง Oscar ด้วยกัน แล้วก็มาลุ้นไปด้วยกันครับผม
ครับ อืมอยากให้หนังที่ผมชอบเนี่ยได้รับรางวัล Oscar ไม่ว่าจะเป็นเอ่อสาขาภาพสาขาอ่าเพลงนักแสดงนำหรือว่าอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับ
นักแสดงน
Oscar เนี่ยเรารู้สึกว่าถ้าเราได้ไปยืนตรงนั้นน่ะโอ้เขาคงจะดีใจ
ำใช่
ใช่แล้วก็โอ้โหแม้กระทั่งแบบแม้กระทั่งแบบทีมงานคงจะดีใจอะไรอย่างเงี้ยใช่
โดยการถ่ายทอดสดงานประกาศรางวัลจาก Dolby Theatre แอล เอ จะมีขึ้นในเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก เมษายน ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะคะ เริ่มตั้งแต่การเดินพรมแดงทางช่อง True Film เอช ดี นะคะ True Vision ช่อง หนึ่งหนึ่งห้า สองสองสอง พร้อมชมการออกอากาศอีกครั้งในเวลา สิบเก้านาฬิกาของวันเดียวกันค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ จะมีการเอาใจคอหนังด้วยการยกทัพหนังที่เคยผ่านเวที Oscar มาให้คอหนังนั้น ได้ดูกันแบบเต็มอิ่มตลอดทั้งเดือนเมษายนนี้อีกด้วยค่ะ อาทิ Wonder ชีวิตมหัศจรรย์ Wonder The Post เอกสารลับเพนทากอน Parasite ชนชั้นปรสิต แล้วก็ยังมีหนังดีคุณภาพให้ติดตามชมกันตลอดทั้งเดือนเมษายนในปีนี้ ทาง True Vision ช่อง True Film เอช ดี หนึ่งหนึ่งห้า สองสองสอง True Film เอช ดี สอง หนึ่งสามหก และ สองสองสาม True Movie Hits เอช ดี นะคะ เวลา ยี่สิบนาฬิกาของทุกวันค่ะ
ระหว่างนี้ก็ชมหนังคุณภาพที่ True Visions นำมาให้ชมกันก่อนนะคะ
ใช่แล้ว
อดใจรอกันปลายเดือนจะได้ชมกันอย่างแน่นอนค่ะ
ถูกต้องแล้วนะคะ มากันที่หนึ่งเรื่องราวดราม่านี้ที่เกิดขึ้นนะคะคุณท็อปณฐกรนั่นเองที่อดีตแฟนสาวออกมาแจ้งความว่าเขาเคยทำร้ายร่างกายอะไรใดๆเยอะแยะมากมายเลย ล่าสุดเจ้าตัวบอกว่ายืนยันเลยว่าไม่ไกล่เกลี่ยคู่กรณีค่ะ นักแสดงหนุ่มท็อปณฐกรขอยืนยันอีกครั้งว่าตนไม่ได้ทำร้ายร่างกายอดีตแฟนสาวที่เข้าแจ้งความว่าถูกตนทำร้ายร่างกายหลังจากนี้ไม่มีการไกล่เกลี่ยขอต่อสู้ในชั้นศาลไม่กลัวว่าอีกฝ่ายจะมีหลักฐานอะไรมาเอาผิดส่วนบทสรุปของศาลจะออกมาเป็นอย่างไรถึงวันนั้นตนก็ยอมรับคำตัดสินของศาลค่ะ
จริงๆแล้วมันมันเป็น process ของตำรวจนะครับ แล้วก็เป็น process ของกระบวนการยุติธรรม ผมก็ ต่อสู้เพื่อ ความบริสุทธิ์ของตัวเองในชั้นศาล
อ่าวันนี้
ไม่ไม่ได้มีการไกล่เกลี่ยใดๆ
วันนี้มีให้เข้าให้เข้าไปหาพบตำรวจไหมครับ
อ๋อไม่ได้เข้าแล้วครับ เพราะว่าผมก็ทำตามที่ท่านคุณตำรวจบอกก็คือไปปั๊มลายนิ้วมือ แล้วก็ส่งฟ้องศาลตาม ระบบระเบียบของทางกระบวนการตำรวจ
อันนี้ไปมาเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้ยังไม่ได้นัดยังไม่ได้นัดครับ แต่ว่าก็เรื่องน่าจะถึงศาลในเร็วๆนี้ครับ ตอนนี้เท่าที่ทราบเนี่ยผมผมผมบอกได้แค่ว่าที่เราไปเซ็นรับทราบคือข้อหาทำร้ายร่างกาย แล้วก็ ส่วนนี้คือก็ต้องสู้กันในในชั้นศาลครับ เราได้ยินว่า มีทำร้ายร่างกายเหรอ
กักขังหน่วงเหนี่ยว มีกักขังหน่วงเหนี่ยวด้วยไหมครับ
กักขังหน่วงเหนี่ยวคืออะไรเอ่ย
ที่มันมีเออใน part ของการที่แบบว่าก่อนหน้านี้เห็นทนายบอกว่าทนายฝั่งเขาบอกว่ามีการแบบขังไว้ในบ้านอะไรอย่างนี้มีไหมครับพี่ท็อป
อันนี้เขาไม่ทราบเลยอ่ะแต่ว่าก็อาจจะเป็นไปได้คือเขาอาจจะเขามีสิทธิ์ที่จะแจ้งความเพิ่ม เพราะว่า เขาอาจจะจะแจ้งเพิ่มเพราะว่าทางท็อปก็ได้ได้แจ้งรักษาสิทธิ์ของตัวเองในคดีหมิ่นประมาทก่อนหน้านี้ไปแล้ว การไกล่เกลี่ยคือ ผมไม่ได้ทำเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมต้องการมากที่สุดคือผมต้องการให้ทุกคนรู้ว่าผู้ชายก็เป็นเหยื่อได้ แล้วผมต้องการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง เพราะฉะนั้นคงไม่มีการไกล่เกลี่ย
เรากลัวว่าเขาจะมีหลักฐานอะไรแบบมายืนยันเอาผิดเราได้อะไรอย่างนี้ไหมคะ
ไม่กลัวเลยครับ
เพราะเราก็มั่นใจว่าเราไม่ได้ทำจริงๆเพราะมั่นใจว่าเราจะชนะในเรื่องเหตุการณ์นี้ในคดีนี้อะไรอย่างนี้
ผมไม่ได้ทำ ผมมั่นใจว่าผมไม่ได้ทำ
หลักฐานของเราเองมันก็
หลักฐานผมไม่ได้มีนะแต่ว่าต้องบอกว่าต้องขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกๆท่านที่ส่งหลักฐานเข้ามาให้ผม
แต่ว่าถ้าเกิดว่ากระบวนการยุติธรรมมันจบลงแล้วศาลตัดสินมายังไงก็คือตามนั้นเลย
ตามนั้นครับ ผมยินดีเลย
ก็ยืนยันเสียงแข็งเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทางผู้หญิงบอกว่ามีหลักฐานเดี๋ยวเรารอชม
นะคะมาอีกเรื่องหนึ่งที่หลักฐานนั้นลงโลกโซเชียลแล้วก็สร้างดราม่ากันไปแล้วเรื่องราวของคุณเต ตะวันกับคลิปที่คุณเต้ยจรินพรนั้นไปถ่ายแล้วมันก็กลายเป็นดราม่าว่าโอ๊ยเป็นการล่วงละเมิดกันหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้มาฟังทางฝั่งของคุณเตกันค่ะ ก่อนหน้านี้เต้ยจรินพรก็ได้ขอโทษแล้วนะคะ พร้อมกับชี้แจงดราม่าเรียบร้อยหลังถูกชาวเน็ตตำหนิเรื่องไปแอบถ่ายเตตะวันว่าไม่เหมาะสม ล่าสุดค่ะ ทางเตเองก็ออกมาชี้แจงเรื่องดังกล่าวว่าส่วนตัวก็อยากจะขอโทษ ในส่วนที่มีการแชร์โพสต์ของพี่เต้ย ไม่คิดว่าจะมีเนื้อหาสอบไปในทางประเด็นคุกคาม ขอโทษที่คิดน้อยเกินไป เข้าใจที่ทุกคนพยายามเตือนนะคะ เพราะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างอ่อนไหวในสังคมด้วย
อย่างที่พี่เต้ยบอกครับจริงๆพวกคือที่สิ่งที่พี่เต้ยขอโทษไปแล้วถูกไหม part ที่ผมอยากขอโทษก็คือจริงๆผมก็ถ้าในประเด็นที่เขาพูดถึงอะ คือที่ผมได้แชร์สิ่งที่พี่เต้ยผมก็ด้วยความที่ผมก็ไม่รู้ไงว่าแบบเออบางทีเราเราคิดน้อยเกินไปอย่างเงี้ยแล้วเราแบบเราก็เป็นมีผู้ติดตามเยอะใช่ไหมเราอาจจะแบบการแชร์คลิปบางคลิปที่มันดูแบบมีเนื้อหาที่จะสอบไปทางนั้นได้อะโดยเราที่มีผู้ติดตามเยอะมันก็อาจจะแบบเป็นการ ยังไงเดียชี้นำให้รู้สึกคนรู้สึกว่าเออการกระทำแบบนี้เป็นเรื่องปกติที่ใครๆก็ทำได้ไงซึ่งผมเข้าใจในประเด็นที่ที่ทุกคนพูดหมดอะไรเงี้ยแล้วก็แต่ก็ เอ่อคือทั้งผมและพี่เต้ยเข้าใจประเด็นนี้แล้วแล้วก็ เอ่อก็ขอยืนยันทีว่าจริงๆที่เราเล่นกันจริงๆอ่ะไม่ไม่ได้มีเจตนาอย่างนั้นเลยผมอ่ะด้วยความยังไงดีอ่ะด้วยความที่เราก็เล่นกันเรารู้จักกันเราเล่นกันอ่ะเราอ่ะไม่รู้สึกแต่ว่าผมเข้าใจที่คนนอกรู้สึกเพราะว่าเขาไม่ได้มาเล่นกับเราเขาเป็นภาพที่เขาเห็นไงพอภาพที่เขาเห็นเขาก็จะสามารถตีความได้ว่ามันแบบนี้ได้ก็เข้าใจเขาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็เราถึงรู้สึกขอโทษที่เราระวังตรงนี้น้อยไปอะไรเงี้ยซึ่งเออพี่เต้ยก็ได้โทรคุยกับผมแล้วจริงๆเขาก็รู้สึกผิดจริงๆเพราะว่าตัวเขาเองเขายังบอกผมเลยว่าเออ เขาเข้าใจที่คนพิมพ์มาทั้งหมดว่าเออมันพอคิดอย่างนั้นก็คิดได้จริงๆเนี่ยเขาก็แบบโทรโทรคุยกับผมกับพาวนานมากก็แบบเออรู้สึกผิดเราจะขอโทษยังไงกันดีอะไรเงี้ยเราจะแบบควรต้องออกมาพูดอะไรเงี้ยพี่เต้ยเป็นคนแบบเออโทรคุยกับผมกับพาวเองเลยพอเป็นประเด็นของคนอื่นบางทีเรามองเห็นได้ง่ายแต่พอเป็นเรื่องของเราเองอะบางทีเรามองไม่ค่อยเห็นหรอกก็ขอบคุณที่ทุกคนเข้ามาเตือนกันมันจะทำให้จะได้ทำให้สังคมมันค่อยๆเรียนรู้กันด้วยกันไปเรื่อยๆอะไรถ้าลองสลับกันก็ไม่โอเคอยู่แล้วถูกไหมครับเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้มันก็ไม่ว่ากับใครก็ไม่ไม่ควรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ นั่นแหละอาจจะ เป็นประเด็นที่ว่าด้วยความที่พอเรารู้จักกันแล้วเล่นกันเนี่ยมันเลยทำให้เราไม่ได้คิดตรงนี้ไงเพราะพอตัวผมไม่ได้คิดอะไรพี่เต้ยก็ไม่ได้คิดอะไรมันก็เลยทำให้เราไม่ได้ระวังขอบคุณทุกคนที่พยายามมาเตือนด้วยแบบเอออย่างดีอะไรเงี้ยเตือนแบบ educate เราด้วยถ้อยคำที่สุภาพเลยขอบคุณมาก
นะคะก็เป็นสิ่งที่ได้เรียนรู้กันไป
ค่ะ มากันที่ ITZY บ้างนะคะ ล่าสุดเนี่ยเห็นว่าได้เป็น global brand models ของ Maybelline ด้วยแหละค่ะ ขอแสดงความยินดีกับ ห้า สาว ITZY เกิร์ลกรุ๊ปน้องเล็กมากความสามารถจากสังกัดเดียวกันกับวง ทู พี เอ็ม และ Twice ค่ะ ล่าสุดขึ้นแท่นเป็นศิลปินไอดอลเกาหลีรายแรกที่ได้รับเลือกให้เป็น Global Brand Models ของ Maybelline New York เครื่องสำอางชื่อดังของสหรัฐอเมริกาค่ะ งานนี้นอกจากจะเป็นศิลปินไอดอลเกาหลีกลุ่มแรกที่ได้เป็นหน้าเป็นตาให้กับแบรนด์แล้ว วง ITZY เองนะคะยังถือว่าเป็นศิลปินกลุ่มแรกที่ได้เป็นนางแบบอย่างเป็นทางการของ Maybelline จากเดิมที่ทางแบรนด์มักจะใช้บริการของดารานางแบบมืออาชีพมาตลอดค่ะ
ส่วนเหตุผลที่ทาง Maybelline New York ได้เลือก ITZY มารับหน้าที่นี้ด้วยก็เป็นเพราะคุณลักษณะของการเป็นสาวยุคใหม่ที่รักและเชื่อมั่นในตัวเอง จนเหมาะที่จะเป็นตัวแทนส่งผ่านความเชื่อมั่นและกล้าหาญนี้แก่แฟนๆผู้ติดตามนะคะ และนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะที่ ITZY ได้รับความสนใจจากแบรนด์ดังฝั่งตะวันตกเมื่อต้นปี สองพันสิบเก้า นู้นเนี่ยเธอก็เคยลัดฟ้าไปร่วมชมแฟชั่นโชว์แบรนด์ Louis Vuitton ที่งาน Paris Fashion Week มาแล้วด้วยนะคะ
อืมก็สวยแล้วก็เหมาะกับแบรนด์นี้จริงๆนะคะสำหรับวงนี้
ก็ดีใจที่หลังๆเนี่ยเราจะเห็นเครื่องสำอางได้รับนางแบบที่หน้าเอเชียมาเยอะขึ้น
ใช่เพราะแต่ก่อนจะต้องเป็นหน้าฝรั่งจมูกโด่งผมทองตลอดเลยอ่ะอืม
ถูกนะคะอ่ะก็เป็นเรื่องของความล้ำสมัยเท่าเทียมมาอยู่กันที่เรื่องของเกาหลีใต้กันต่อนะคะแต่เราจะไปติดตามรายได้เมื่อปีที่แล้วของค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ว่ามีค่ายไหนที่ได้กำไรหรือขาดทุนกันบ้างค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะชวนคุณผู้ชมนะคะมาเปิดรายได้ของสี่ค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ของเกาหลีใต้ซึ่งสำหรับแฟนเพลง K-ป๊อป ก็น่าจะทราบกันดีค่ะว่าเดิมนั้นค่ายเพลงในวงการ K-ป๊อป เนี่ยจะมีสามค่ายหลักๆก็คือ Big Three ได้แก่ เอส เอ็ม Entertainment ต้นสังกัดของวงทงบังชิงกิ Super Junior นะคะ SHINee เอ็กโซ เอ็น ซี ที แล้วก็ aespa อีกค่ายหนึ่งก็คือ เจ วาย พี Entertainment ค่ะซึ่งมีศิลปินในสังกัดอย่าง ทู พี เอ็ม Twice Stray Kids ITZY และก็ค่าย วาย จี Entertainment นะคะต้นสังกัดของ Big Bang Blackpink Winner แล้วก็ iKON ค่ะแต่ภายหลังก็มีอีกค่ายหนึ่งโผล่ขึ้นมานั่นก็คือ Big Hit Entertainment หรือชื่อใหม่ก็คือ Hybe Entertainment นั่นเองซึ่งเป็นต้นสังกัดของบอยแบนด์อย่าง บี ที เอส ได้พังงาดขึ้นมาเป็นอีกคู่แข่งสำคัญจากความสำเร็จทุบหลายสถิติโลกของ บี ที เอส อย่างที่ทราบกันนะคะทำให้ตอนนี้ถ้าพูดถึงสี่ค่ายเพลงใหญ่ของเกาหลีใต้จากเดิม Big Three ได้กลายมาเป็น Big Four เรียบร้อย
ในส่วนของยอดขายและผลกำไรในรอบปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาจากการเปิดเผยของ Korea JoongAng Daily ค่าย Big Hit ต้นสังกัด บี ที เอส ยอดขายเพิ่มจากปี สองพันสิบเก้า ขึ้นไปอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน รวมเป็น เจ็ดแสนเก้าหมื่นหกพันสองร้อยแปดสิบ ล้านวอน หรือกว่า สองหมื่นสองพัน ล้านบาทค่ะ ส่วนผลกำไรเพิ่มขึ้น สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คิดเป็น หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันห้าร้อยสิบ ล้านวอน หรือกว่า สี่พัน ล้านบาท เรียกว่าโควิด สิบเก้า แทบไม่มีผลกระทบกับรายรับของค่ายนี้เลย เพราะถึงแม้คอนเสิร์ตจริงจะจัดไม่ได้ ก็ยังมีโชว์ออนไลน์มารองรับค่ะ
มาต่อกันที่ค่าย วาย จี Entertainment นะคะ แน่นอนว่ารายได้หลักก็อยู่ที่สาวๆบนหน้าจอนี่แหละ Blackpink ค่ะ ทำยอดขายเพิ่มไปอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่ ห้าพันสองร้อยหกสิบ ล้านวอน หรือกว่า เจ็ดพัน ล้านบาทนะคะ ส่วนผลกำไรนั้นก็ได้เพิ่มมาจาก ห้าพันสามร้อยห้าสิบ ล้านวอน เป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบ ล้านวอน หรือเกือบ สามร้อย ล้านบาทค่ะส่วนทาง เจ วาย พี Entertainment ที่วง ก็อด เซเว่น เพิ่งจะหมดสัญญาไปเมื่อเดือนมกราคมในปีนี้ ยอดขายก็ลดลงจากปี สองพันสิบเก้า ที่ทำไว้ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบ ล้านวอน เหลือ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันสามร้อยเก้าสิบ ล้านวอน หรือเกือบ สี่พัน ล้านบาทค่ะ ส่วนกำไรก็เพิ่มขึ้นเล็กน้อยจาก สี่หมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบ ล้านวอน เป็น สี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสามสิบ ล้านวอน หรือกว่า หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท สรุปว่า สอง ค่ายหลังนี้รายได้ลดลง เพราะว่าจัดคอนเสิร์ตไม่ได้ มีแต่ยอดขายอัลบั้มมาช่วยเฉยๆค่ะ
ปิดท้ายที่ค่าย เอส เอ็ม Entertainment นะคะ ข่าวบอกว่าลดทั้งฝั่งรายได้และผลกำไร โดยรายได้ลด สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จาก หกแสนห้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบ ล้านวอนในปี สองพันสิบเก้า เหลือเพียง ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ล้านวอน หรือว่าราวๆ หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาทค่ะ ขณะที่ผลกำไรลดไปมากถึง แปดสิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันจาก สี่หมื่นสามร้อยเก้าสิบ ล้านวอน เหลือเพียงแค่ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ ล้านวอน หรือประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาทเท่านั้นในปี สองพันยี่สิบ ซึ่งทางค่ายชี้แจงว่าเป็นเพราะว่าไม่สามารถจัดคอนเสิร์ตแบบปกติในต่างแดน ซึ่งถือว่าเป็นอีกรายได้หลักในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า นั่นเองค่ะ
อย่างน้อย Blackpink เองก็มีคอนเสิร์ตออนไลน์ให้ได้ดูกันด้วย
ถูกต้องนะคะแต่อย่าง
ค่ะ
บี ที เอส เนี่ยกระแสเขาแรงจริงก็ไม่แปลกที่รายได้จะพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วย
อืม
ส่วนช่วงหน้านะคะ อีกหนึ่งเรื่องราวที่ต้องมาเคลียร์กันสำหรับคุณทอยและคุณจีน่าเห็นว่าล่าสุดเนี่ยเรียกแฟนได้เต็มปากแล้วค่ะ พูดถึงความสัมพันธ์คู่นี้นะคะที่ก่อนหน้านี้เหมือนว่าจะยังไม่ชัดเจนว่าสรุปแล้วเนี่ยเป็นแฟนกันหรือเปล่าสำหรับคุณทอยและคุณจีน่าล่าสุดเห็นบอกว่าเรียกแฟนได้เต็มปากแล้วล่ะค่ะ หลังจากอดีตหวานใจมุกวรณิตเปิดตัวคบหาดูใจกับแม็กณัฐพลนะคะทำให้มีข่าวตามมาว่าคบซ้อนหรือเปล่าซึ่งพอได้เจอคุณทอยปฐมพงษ์เจ้าตัวก็ถูกถามถึงเรื่องนี้เขาก็บอกว่าไม่ยุ่งดีกว่านะคะแต่เรื่องความรักของตัวเองกับจีน่าตอนนี้แฮปปี้ดีล่าสุดก็ยกเค้กไปเซอร์ไพรส์วันเกิดฝ่ายหญิงมาส่วนสถานะตอนนี้เรียกแฟนได้เลยค่ะ
ความเศร้าแบบบางๆก็ถือว่าเป็น
ตอนนี้ผมกับจีน่าคบกัน
อะไรนะคะ
เป็นแฟนกันครับ
คลั่งรัก เป็นคนคลั่งรักได้ไหมคะ
ไม่ได้ถึงกับคลั่งรักแต่ว่าเราเราก็เหมือนแบบว่าเราเหมือนมีคนนึงมาคอยแบบ เออเขาเรียกอะไรอยู่ด้วยเวลาแบบเออเราเหนื่อยๆมาหรือเราแชร์ความเหนื่อยอะไรบางอย่างให้กับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างเราแม้เราจะเปิดตัวแล้วแต่เราก็ก่อนหน้านี้เรามีข่าวคบซ้อนใช่ไหมแต่พอฝั่งนู้นเขาเปิดตัวก็บอกมีคบซ้อนกันอีกตรงนี้พอรู้สึกไงว่ามันซ้อนกันไปซ้อนกันมาพี่งง
ส่วนตัวผม ขอไม่ไม่ลง detail เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าจะจะพูดยังไงเพราะว่าถ้าผมพูดไปบางทีเราอาจจะเข้าใจไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทางด้านพี่ชายของมุกอย่างเมฆจิรกิจนะคะก็ช่วยยืนยันว่าเรื่องความรักของน้องกับเพื่อนตัวเองนะไม่มีทางคบซ้อนแน่นอนและตัวเองก็รับรู้ช่วงเวลาที่ทั้งคู่คบหาดูใจกันมาตลอดค่ะ
จะเป็นลมแล้ว นั่งท่าไหนครับ
มุกค่อนข้างเครียดครับผมเพราะว่าคือคือคือช่วงนั้น มุกมันเป็นมันเป็นอุบัติเหตุครับแล้วเรามุกก็รู้สึกว่าแบบเหมือนกังวลเพราะว่าทำให้เป็นคนทำให้เกิดเกิดเรื่องหรือเปล่าเป็นคนทำให้เกิดดราม่าหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับ
จริงๆเรารู้ไหมว่าก่อนหน้านั้นเขาคบกันก่อนก่อนก่อนที่ภาพมันจะหลุดออกมา
ทราบครับทราบ
มันนานมันช่วงเวลามันนานพอที่จะกลายไปเป็นแบบการคบซ้อนได้ไหมคะ
ไม่เป็นการคบซ้อนแน่นอนครับผมคือผมทราบตลอดว่าช่วงไหนที่น้องผมกับกับแม็ก เขาคบกันมุกกับแม็กก็เพิ่งจะมาเออเขาเรียกว่าคบหากันช่วง ช่วงงานเอองานงานงานแฟนโทเปียครับผม ใช่ซึ่งมันมันไม่ใช่ช่วงเวลาที่นานขนาดนั้นนะครับแล้วก็เป็นไปไม่ได้ที่จะคบซ้อนเพราะว่าเขาอยู่ในสายตาผมตลอด
แต่เขาแม็กเขามาคุยกับเราไหมมาขออนุญาตเราไหม
ก็ก็ไม่ได้อนุญาตกันคือสำหรับผมอะเขาเขาก็มาถามว่าแบบเอ้ยเป็นไรไหมถ้าเกิดว่าแบบเอ้ยแบบ เออเราแบบเราเราเราชอบเราชอบน้องน้องเมฆอะไรเงี้ยผมก็บอกว่าเออก็ไม่มีปัญหาอะไรอันเนี้ยเป็นเรื่องของมุกทั้งนั้นเลยครับผม
อ่ะพี่ชายยืนยันชัดเจนนะคะว่าไม่ได้คบซ้อนค่ะ
ค่ะมาถึงเรื่องของความสยองนะคะคุณบุ๋มปนัดดาช่วงนี้มีอะไรมาหาอยู่เรื่อยๆนะคะมักจะเป็นเรื่องเป็นงานเข้าค่ะล่าสุดนี้ก็มีคนเอารูปของเธอไปรีทัชให้แบบเห็นหน้าอกปลอมๆซึ่งไม่ใช่หน้าอกของเธอจริงๆรวมถึงมีคนร้ายอ้างตัวเป็นแฟนของเธอไปหาถึงหน้าบ้านเลยนะคะ
อืม อืม
เป็นเรื่องให้บุ๋มปนัดดาต้องปวดหัวกับคนไม่หวังดีค่ะล่าสุดเจ้าตัวโดนไปถึงสองกรณีด้วยกันกรณีแรกก็คือมีคนเนี่ยไปเห็นรูปรีทัชหน้าอกแบบตรงๆเลยนะคะแล้วเขาก็ส่งมาให้เธอดูแต่พี่บุ๋มเองก็จัดการเคลียร์ชัดพร้อมกับโพสต์ข้อความว่าตอบกลับมีใจความสำคัญว่า ปลคำว่ารู้เท่าไม่ถึงการเนี่ยใช้ไม่ได้ในทางกฎหมายนะคะ เพราะทุกคนที่อยู่ในประเทศไทยสมควรที่จะรู้ตัวว่าไม่ควรทำร้ายคนอื่น ไม่ว่าจะทำภาพขึ้นมาหรือส่งต่อ ล่าสุดกลุ่มทนายแชร์กันในกลุ่มไลน์คุณคงรู้ตัวนะว่าผิดหรือถูก และขอฝากถึงคนที่ทำรูปนะว่า นมก็สวยกว่านั้นธรรมสยานอีเลวนี่คือสิ่งที่พี่บุ๋มเขียน ต่อมาดูภาพนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ นี่คือเรื่องที่น่ากลัวไม่น้อยนะคะ เมื่อชายขายเครื่องสำอางรายหนึ่ง อ้างตัวว่าเป็นแฟน บุกมาหาถึงหน้าบ้านในเวลาเที่ยงคืน และพยายามที่จะเข้าบ้านให้ได้ แถมยังโวยวายว่าทำไมพี่บุ๋มถึงทำกับเขาแบบนี้ ล่าสุดนะคะ เมื่อช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมานั้น พี่บุ๋มเองได้เดินทางไปแจ้งความที่สน.บางเขนถึงกรณีดังกล่าว แถมยังมีการนัดให้ข้อมูลถึงกรณีคดีความของนักแสดงสาวจักรจันทร์ด้วย ส่วนความคืบหน้าจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในข่าวช่วงต่อไปค่ะ น่ากลัว
คือไอ้เรื่องคนบุกบ้านนี่โทรเรียกตำรวจมาเคลียร์แล้วก็ตำรวจก็ใช้เวลานานมากกว่าจะเคลียร์ให้คนคนนี้ออกไปจากพื้นที่นั้น
อืม ใช่ไหมอันตรายมากๆเลยนะคะ
อืม ค่ะ
มากันที่จางป๋อจือบ้างนะคะ ต้องบอกว่าล่าสุดเสื้อผ้าเป็นเหตุนะคะ ทำให้เกิดกระแสนี้ขึ้นมาบอกว่าเธอเนี่ยตั้งครรภ์ลูกคนที่สี่นั่นเอง แต่สรุปแล้วเป็นเพราะว่าเสื้อผ้าค่ะ หลังจากเกิดเสียงลือเสียงเล่าอ้างนะคะว่าจางป๋อจือนั้นนางเอกแม่ลูกสามยังสวยดูท่าจะตั้งครรภ์ทายาทคนที่สี่หรือเปล่า เพราะว่าระหว่างการปรากฏตัวในรายการ Sisters with ขออภัยค่ะ Sister Who Make Waves นั้นนะคะ มีหลายช็อตหลายซีน ที่แสดงให้เห็นว่าหน้าท้องของเธอป่องเกินปกติ ยิ่งเมื่อเธอเป็นคนรูปร่างผอมบางอยู่แล้ว ยิ่งทำให้มีความป่องกลางแบบที่เกิดช่วงกลางท้องนะคะแบบเด่นชัดเข้าไปอีกค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ เรื่องนี้เจ้าตัวออกมาชี้แจงผ่านช่องทางโซเชียลส่วนตัวแล้วว่าในภาพปัญหานั้นเป็นเพราะว่าเธอสวมเสื้อผ้าตัวใหญ่ แถมใส่สองชั้น ก็เลยทำให้คนที่เห็นเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดได้ ขณะเดียวกันก็ได้อวดให้เห็นหน้าท้องที่แบนเรียบแบบชัดๆ เพื่อยืนยันว่าเอ่อเตรียมข่าวเตรียมมีทายาทเนี่ยไม่จริงค่ะ
ไม่เท่านั้นนะคะจางป๋อจือก็โพสต์คลิปออกกำลังกายล่าสุดเลย ซึ่งเป็นการวิ่งออกกำลังต่อเนื่องถึง สอง ชั่วโมงค่ะ เพื่อเป็นการยืนยันอีกว่าฉันน่ะไม่ได้ท้อง รวมทั้งไปให้สัมภาษณ์ในรายการ Happy Camp ด้วยว่าทายาทสามคนสำหรับเธอก็เพียงพอแล้วนะคะ เพราะเธอเองอายุก็ไม่น้อย โดยจางป๋อจือได้หย่าขาดจากเซียถิงฟงในปี สองพันสิบเอ็ด ซึ่งทั้งคู่ก็ร่วมเป็นผู้ปกครองของบุตรชายสองคนร่วมกัน ก่อนที่เธอจะมีทายาทเพิ่มอีกหนึ่งคนในปี สองพันสิบแปด โดยไม่ได้เปิดเผยว่าใครคือพ่อของเด็กนะคะ
เอาจริงหลายครั้งเสื้อผ้าก็เป็นพิษเหมือนกันนะ ที่แบบว่าใส่มาหนาเกินอะไรเกินนั่งแล้วบางทีมันก็ดูแบบเหมือนคนท้องเหมือนกันเออ
ใช่ค่ะ ข่าวต่อไปไปร่วมแสดงความยินดีกับจัสติน บีเบอร์นะคะ อัลบั้มล่าสุด Justice ก็เรียกได้ว่าทุบสถิติบิลบอร์ดค่ะ เรียกว่าร้อนแรงสมกับที่แฟนๆ รอคอยจริงๆ สำหรับอัลบั้ม Justice ซึ่งเป็นสตูดิโออัลบั้มลำดับที่ หก ของ Justin Bieber นะคะ วางแผงไปเมื่อ สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมา ล่าสุดก็ทำสถิติเป็นศิลปินชายรายแรกค่ะ ที่สามารถพาผลงานอัลบั้มและซิงเกิลอย่าง Peaches จากผลงานชุดเดียวกัน ครองชาร์ต Billboard กระแสหลักทั้งอัลบั้มฮิตและซิงเกิลฮิตได้พร้อมกันในสัปดาห์แรกโดยนี่คือการคว้าแชมป์ชาร์ต Billboard สองร้อย เป็นครั้งที่ แปด ของ Justin Bieber ที่เพิ่งฉลองวันเกิดอายุครบ ยี่สิบเจ็ด ปีไปเมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคมที่ผ่านมานะคะ ก็ส่งผลให้เขาเนี่ยกลายเป็นศิลปินเดี่ยวอายุน้อยที่สุดที่พาผลงานคว้าแชมป์ในชาร์ตนี้ได้ถึง แปด ครั้ง นอกจากนี้ค่ะยอดขายอัลบั้ม Justice ก็ยังทะลุ ห้าแสน หลักหลังปล่อยได้แค่ สิบ วันเท่านั้นเอง
เรียกว่าสมราคาที่เป็นหนึ่งในศิลปินที่ขายดีที่สุดตลอดกาล โดยนับตั้งแต่เข้าวงการเมื่อปี สองพันเจ็ด จัสติน บีเบอร์ทำยอดขายผลงานทั่วโลกไปแล้วไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้าน record ค่ะ พร้อมกับมี สอง รางวัลแกรมมี่ สิบแปด รางวัล American Music Awards แล้วก็ ยี่สิบ รางวัล Billboard Music Award การันตีผลงานด้วยค่ะ
เรียกว่าแต่งงานแล้วไม่ได้มีผลสำหรับความนิยมยังคงฮอตร้อนแรงเหมือนเดิม
ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ มากันที่ Coldplay บ้างนะคะ ล่าสุดนำทัพศิลปินไปร่วมงาน Glastonbury แบบ Virtual ค่ะ ร็อกแบนด์ขายดีวง Coldplay นะคะสามพี่น้องแห่งวง Haim Damon Albarn รวมถึง Jorja Smith คือส่วนหนึ่งของศิลปินไฮไลท์ที่จะขึ้นโชว์ในงานเทศกาลดนตรี Glastonbury Festival ซึ่งจะจัดขึ้นแบบสตรีมมิ่งให้กับแฟนๆ ได้ชมกันทางออนไลน์ จาก Worthy Farm นั่นเองนะคะในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่จะถึงนี้ หลังจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้เทศกาลดนตรีงานใหญ่และก็เก่าแก่ของแดนผู้ดี ที่มีประวัติความเป็นมายาวนานถึง ห้าสิบ ปีงานนี้ ต้องยกเลิกการจัดแบบปกติมาเป็นจัดแบบ สอง ปีเป็นเป็นปีที่ สอง ติดต่อกันนะคะ โดยงานในปีนี้จะเป็นการสตรีมมิ่งโชว์ของศิลปินระดับโลกแบบยิงยาว ห้า ชั่วโมงด้วยกันค่ะ
นอกจากศิลปินที่ว่ามาในปีนี้ก็จะมีโชว์ของ Idols นะคะ มี Kano Michael Kiwanuka Wolf Alice แล้วก็ ดี เจ Honey Dijon ค่ะ ท่ามกลาง background ที่เป็นฟาร์มอังกฤษที่แฟนๆเนี่ยยังไม่เคยสัมผัสมาก่อนด้วย โดยผู้สนใจก็สามารถที่จะจับจองบัตรผ่านช่องทางออนไลน์นะคะ โดยจะฉายแบบสตรีมมิ่งให้ชมกันตามเวลา สี่ Time Zone คือทางฝั่งยุโรป แอฟริกา และตะวันออกกลาง ฝั่งอเมริกาเหนือและอเมริกากลาง ฝั่งอเมริกาใต้ และฝั่งเอเชียออสเตรเลีย รวมทั้งนิวซีแลนด์ค่ะ ราคาบัตรเข้าชมก็ราคาน่ารัก แปดร้อย บาทเท่านั้น
อืมแรกๆก็ยกเลิกไปแต่ปีนี้เชื่อว่าหลายคนก็เริ่มปรับรูปแบบในการนำเสนอแทน
ใช่และคิดดูว่ามันเป็นคอนเสิร์ตในฝันที่หลายๆคนอยากจะไปนี่มาถึงหน้าบ้านเสิร์ฟคุณแล้ว
ใช่เอาหน้าไปแนบจอได้เลยใกล้ศิลปินเลย
นัดเพื่อนมาสิคะสี่คนหารคนละสองร้อยก็ได้แล้วเออแล้วปาร์ตี้เลิฟๆเออแหมดูที่บ้านจอใหญ่ๆอย่างเงี้ยแล้วก็นัดเพื่อนมาหารกันคุ้ม
โอ้โอ้ พี่เป้ล้ำมาก ใช่ไหม เออ ใช่ไหมปาตรงปาร์ตี้กันไป
ค่ะ
นะคะก่อนจากกันไปนะคะคุณผู้ชมสามารถสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้ได้เพื่อติดตามข่าวสารต่างๆนะคะทดลองใช้ฟรี ห้า วันค่ะ
ค่ะสำหรับช่วงนี้ลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight เอช ดี เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight เอช ดี และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ